จป.วิชาชีพคือใคร ทำไมต้องมี จป.วิชาชีพ ย่อมาจากเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานวิชาชีพ มีหน้าที่คอยดูแลและป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการทำงาน และให้แผนการทำงานเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งจป.วิชาชีพเป็นตำแหน่งงานที่กฎหมายได้กำหนดให้นายจ้างต้องมี ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า สถาบันการเงิน รวมทั้งสถานประกอบการต่างๆ แล้วจป.วิชาชีพมีความจำเป็นในแต่ละองค์กรขนาดไหน จากข้อมูลของกฎกระทรวงแรงงานมีการระบุไว้ ในกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีพ.ศ. 2549 มีการกำหนดเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานไว้ทั้งหมด 5 ระดับ 1. ระดับบริหาร 2. ระดับหัวหน้างาน 3. ระดับเทคนิค 4. ระดับเทคนิคขั้นสูง 5. ระดับวิชาชีพ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าในแต่ละสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง 1-2 คนขึ้นไป จะต้องมีจป.วิชาชีพในสถานประกอบการนั้นๆ ตามกฎกระทรวงกำหนด ฉะนั้นนี่จึงเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่ขาดแคลนจบไปไม่มีตกงานแน่นอนค่ะ ถ้าน้องๆดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ